ตอนที่ 10 เพราะผมไม่ใช่แขกของคุณ งั้นผมคงต้องทำอะไรสักอย่าง ให้ตัวเองไม่เป็นแค่แขกอีกต่อไป ไม่ทันที่จามรีจะตอบ ฉัตรกวีก็ยื่นมือมาคว้าข้อมือของเขา ดึงเข้ามาหาตัวแรงพอที่จะทำให้จามรีเซเข้ามาชิดอกกว้างของเขา คุณฉัตร จามรีเอ่ยขึ้นเสียงต่ำอย่างตกใจ แต่คำพูดของเขาถูกกลืนหายไป ฉัตรกวียื่นมืออีกข้างแตะที่ท้ายทอยของจามรี ก่อนจะโน้มตัวลงไปประกบจูบ รุนแรงและดื่มด่ำด้วยแรงปรารถนาที่คุมไม่อยู่ รสสัมผัสนั้นร้อนแรงและเอาแต่ใจ แต่ในขณะเดียวกันก็อ่อนโยนพอที่จะทำให้จามรีตกอยู่ในความมึนงง จามรีนิ่งไปชั่วขณะ ราวกับสมองยังไม่ทันประมวลผลกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สัมผัสของฉัตรกวีชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ลมหายใจอุ่นที่ปะปนกับความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้ง เมื่อจูบแรกจบลง ฉัตรกวียังคงตรึงข้อมือของจามรีไว้ ดวงตาคมกริบมองลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่าย รอยยิ้มมุมปากที่ดูผยองเหมือนกำลังประกาศชัยชนะ เป็นไง เขาถามพร้อมกับลอยหน้าลอยตาอย่างผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่า จามรีที่ยังไม่ทันตั้งตัวสูดหายใจลึก ก่อนจะพยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติ คุณฉัตรกลับไปเลยนะ แต่ก่อนที่คำพูดจะหลุดออกมาเต็มประโยค ฉัตรกวีดึงตัวเขาเข้ามาอีกครั้ง ประกบจูบซ้ำทันที คราวนี้หนักแน่นเนิ่นนานและเอาแต่ใจยิ่งกว่าเดิม จามรีเบิกตากว้างพยายามผลักอกเขาออก แต่แรงที่เขาใช้กลับยิ่งถูกฉัตรกวีตรึงแน่นขึ้น ความรู้สึกปะปนระหว่างตกใจและความโกรธที่กำลังก่อตัว เมื่อฉัตรกวีถอนจูบออกที่สุด เขาก็ยังคงจับข้อมือของจามรีไว้อย่างไม่ปล่อย อย่าพูดอะไรที่ไม่จำเป็น ผมไม่อยากฟัง ออกไปให้พ้นหน้าผม จามรีกัดฟัดกรอด แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ฉัตรกวีก็โน้มตัวลงมาประกบจูบอีกครั้งที่สาม คราวนี้จูบลึกกว่าเดิมล้านเท่า ลิ้นร้อนชำแรกกวาดต้อนหาความหวานทั่วกระพุ้งแก้ม เหมือนเขาต้องการย้ำให้ชัดเจนว่า จามรีไม่มีสิทธิ์พูดปฏิเสธใดๆ เมื่อถอนจูบออก ฉัตรกวีมองจามรีที่ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวแดงระเรื่อ ยิ่งริมฝีปากที่ถูกเขาบดจูบตอนนี้บวมเจอ เห็นไหมว่าไม่เป็นผลดีกับคุณ ฉัตรกวีพูดพร้อมกับยิ้มเจ้าเล่ห์ราวกับเขาเป็นนักล่าที่กำลังเพลิดเพลินกับเหยื่อที่ไม่มีทางหนี คุณ จามรีกัดฟันแน่น พยายามดึงมือตัวเองออก แต่ฉัตรกวียังคงจับไว้อย่างมั่นคง พูดอีกสิ ฉัตรกวีพูดพร้อมโน้มตัวลงมาเล็กน้อย เสียงของเขาเบาแต่ท้าทาย จามรีเม้มปากแน่น พยายามสงบสติอารมณ์ ดี ฉัตรกวียิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะค่อยๆ ปล่อยมือของจามรีออก อย่างน้อยเราก็เข้าใจกันแล้ว จามรีจ้องฉัตรกวี ดวงตาคมฉายแววเอาเรื่อง ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูด เสียงร้องจ้าของน้องไม้ก็ดังขึ้นจากห้องพักด้านบน จามรีหันขวับไปทางต้นเสียง ดวงตาเปลี่ยนจากความโมโหเป็นความกังวลในทันที น้องไม้ จามรีพึมพำก่อนจะสะบัดแขนแล้วรีบเดินผ่านฉัตรกวีไปยังห้องพัก คุณจาม ฉัตรกวีเรียกตาม แต่จามรีไม่แม้แต่จะหยุด เมื่อเขาเปิดประตูห้องพักออก ก็เห็นคุณพ่อของเขาหลับอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียงของน้องไม้ เด็กน้อยกำลังนอนดิ้นไปมา ร้องไห้เสียงดัง ป้า ป้า เสียงน้องไม้ที่แผดดังขึ้นทำให้จามรีรีบเข้าไปอุ้มเด็กชายขึ้นมาในอ้อมแขนทันที เฮ้เฮ้ไม้ ไม่ร้องนะครับป้าป๊าอยู่นี่แล้ว จามรีพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขณะที่ลูบหลังน้องไม้เบาๆเพื่อปลอบโยน จามรีอุ้มน้องไม้ไว้ในอ้อมแขน เด็กน้อยเริ่มสงบลง แต่ยังคงซบหน้าเล็กๆ ลงบนไหล่ของเขา น่าจะเจ็บแผล จามรีพูดขึ้นเบาๆ ราวกับตอบคำถามที่ยังไม่ได้ถูกถาม ฉัตรกวีขยับตัวเล็กน้อย เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ดวงตายังคงจับจ้องภาพตรงหน้า ความเงียบในห้องมีแต่เสียงลมหายใจของทั้งสามคน คุณฉัตร จามรีพูดขึ้นในที่สุด ดึกแล้วครับ คุณกลับไปพักผ่อนเถอะครับ ผมพักที่หลังก็ได้ ฉัตรกวีตอบทันควัน น้ำเสียงเรียบเปล่า แต่ดวงตาที่มองจามรียังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เด็กคนนี้ ฉัตรกวีเริ่มพูด แต่หยุดไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักคำถามของตัวเอง เป็นลูกคุณใช่ไหม จามรีเงยหน้าขึ้นมองฉัตรกวี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งสงบ ครับ น้องไม้คือลูกสายของผมครับ คำตอบนั้นเหมือนจะตอกย้ำความคิดในหัวของฉัตรกวี แต่แทนที่จะพอใจ เขากลับยิ่งสงสัยมากขึ้น แล้วแม่เขา แต่ฉัตรกวีตัดบททันที เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ จามรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผมดูแลน้องไม้ และเขาเป็นความรับผิดชอบของผม แม้จามรีจะพูดจบ แต่ความสงสัยในใจของฉัตรกวีก็ยังไม่ลดลงเลย ต้องมีอะไรที่เขาปกปิดอยู่แน่ๆ ผมว่ามันสำคัญนะ ฉัตรกวีพูดขึ้น ดวงตาจ้องตรงไปยังจามรี คุณไม่อยากบอกผม หรือคุณไม่ไว้ใจผม จามรีเข่นหัวเราะเบาๆ แต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรง เขาเพียงจะพูดขึ้นว่า คุณฉัตรครับ เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับ คุณไม่ใช่คนในครอบครัวผมนะครับ ยังไม่ทันที่จามรีและฉัตรกวีจะเปิดฉากทะเลาะกัน เสียงร้องครางฮือเบาๆของน้องไม้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของจามรีดิ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังหาที่พึ่งพาในความฝัน จามรีรีบกระชับตัวน้องไม้ไว้แน่นกว่าเดิม ลูบหลังเล็กๆของเด็กน้อยเบาๆเพื่อปลอบโยน คุณฉัตร จามรีพูดขึ้นในที่สุด ไปนอนที่ห้องผมก็ได้ครับ คืนนี้ผมคงไม่มีเวลาไปเตรียมห้องพักให้คุณ ผมจะนอนกับน้องไม้ที่นี่ ไม่ละ เขาตอบทันที น้ำเสียงเรียบเปล่า แต่ดวงตาที่มองจามรียังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เด็กคนนี้ ฉัตรกวีเริ่มพูด แต่หยุดไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักคำถามของตัวเอง เป็นลูกคุณใช่ไหม จามรีเงยหน้าขึ้นมองฉัตรกวี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งสงบ ครับ น้องไม้คือลูกสายของผมครับ คำตอบนั้นเหมือนจะตอกย้ำความคิดในหัวของฉัตรกวี แต่แทนที่จะพอใจ เขากลับยิ่งสงสัยมากขึ้น แล้วแม่เขา แต่ฉัตรกวีตัดบททันที เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ จามรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผมดูแลน้องไม้ และเขาเป็นความรับผิดชอบของผม แม้จามรีจะพูดจบ แต่ความสงสัยในใจของฉัตรกวีก็ยังไม่ลดลงเลย ต้องมีอะไรที่เขาปกปิดอยู่แน่ๆ ผมว่ามันสำคัญนะ ฉัตรกวีพูดขึ้น ดวงตาจ้องตรงไปยังจามรี คุณไม่อยากบอกผม หรือคุณไม่ไว้ใจผม จามรีเข็นหัวเราะเบาๆ แต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรง เขาเพียงจะพูดขึ้นว่า คุณฉัตรครับ เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับ คุณไม่ใช่คนในครอบครัวผมนะครับ ยังไม่ทันที่จามารีและฉัตรกวีจะเปิดฉากทะเลาะกัน เสียงร้องครางฮือเบาๆของน้องไม้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของจามารีดิ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังหาที่พึ่งพาในความฝัน จามารีรีบกระชับตัวน้องไม้ไว้แน่นกว่าเดิม ลูบหลังเล็กๆของเด็กน้อยเบาๆเพื่อปลอบโจน คุณฉัตร จามารีพูดขึ้นในที่สุด ไปนอนที่ห้องผมก็ได้ครับ คืนนี้ผมคงไม่มีเวลาไปเตรียมห้องพักให้คุณ ผมจะนอนกับน้องไม้ที่นี่ ไม่ละ เขาตอบทันที น้ำเสียงเรียบเปล่า แต่ดวงตาที่มองจามารียังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เด็กคนนี้ ฉัตรกวีเริ่มพูด แต่หยุดไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักคำถามของตัวเอง เป็นลูกคุณใช่ไหม จามารีเงยหน้าขึ้นมองฉัตรกวี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งสงบ ครับ น้องไม้คือลูกสายของผมครับ คำตอบนั้นเหมือนจะตอกย้ำความคิดในหัวของฉัตรกวี แต่แทนที่จะพอใจ เขากลับยิ่งสงสัยมากขึ้น แล้วแม่เขา แต่ฉัตรกวีตัดบททันที เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ จามรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผมดูแลน้องไม้ และเขาเป็นความรับผิดชอบของผม แม้จามรีจะพูดจบ แต่ความสงสัยในใจของฉัตรกวีก็ยังไม่ลดลงเลย ต้องมีอะไรที่เขาปกปิดอยู่แน่ๆ ผมว่ามันสำคัญนะ ฉัตรกวีพูดขึ้น ดวงตาจ้องตรงไปยังจามรี คุณไม่อยากบอกผม หรือคุณไม่ไว้ใจผม จามรีเข็นหัวเราะเบาๆ แต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรง เขาเพียงจะพูดขึ้นว่า คุณฉัตรครับ เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับ คุณไม่ใช่คนในครอบครัวผมนะครับ ยังไม่ทันที่จามารีและฉัตรกวีจะเปิดฉากทะเลาะกัน เสียงร้องครางฮือเบาๆของน้องไม้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของจามารีดิ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังหาที่พึ่งพาในความฝัน จามารีรีบกระชับตัวน้องไม้ไว้แน่นกว่าเดิม ลูบหลังเล็กๆของเด็กน้อยเบาๆเพื่อปลอบโจน คุณฉัตร จามารีพูดขึ้นในที่สุด ไปนอนที่ห้องผมก็ได้ครับ คืนนี้ผมคงไม่มีเวลาไปเตรียมห้องพักให้คุณ ผมจะนอนกับน้องไม้ที่นี่
ไม่ละ เขาตอบทันที น้ำเสียงเรียบเปล่า แต่ดวงตาที่มองจามรียังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เด็กคนนี้ ฉัตรกวีเริ่มพูด แต่หยุดไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักคำถามของตัวเอง เป็นลูกคุณใช่ไหม จามรีเงยหน้าขึ้นมองฉัตรกวี ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งสงบ ครับ น้องไม้คือลูกสายของผมครับ คำตอบนั้นเหมือนจะตอกย้ำความคิดในหัวของฉัตรกวี แต่แทนที่จะพอใจ เขากลับยิ่งสงสัยมากขึ้น แล้วแม่เขา แต่ฉัตรกวีตัดบททันที เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ จามรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผมดูแลน้องไม้ และเขาเป็นความรับผิดชอบของผม แม้จามรีจะพูดจบ แต่ความสงสัยในใจของฉัตรกวีก็ยังไม่ลดลงเลย ต้องมีอะไรที่เขาปกปิดอยู่แน่ๆ ผมว่ามันสำคัญนะ ฉัตรกวีพูดขึ้น ดวงตาจ้องตรงไปยังจามรี คุณไม่อยากบอกผม หรือคุณไม่ไว้ใจผม จามรีเข็นหัวเราะเบาๆ แต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นโดยตรง เขาเพียงจะพูดขึ้นว่า คุณฉัตรครับ เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้นะครับ คุณไม่ใช่คนในครอบครัวผมนะครับ ยังไม่ทันที่จามารีและฉัตรกวีจะเปิดฉากทะเลาะกัน เสียงร้องครางฮือเบาๆของน้องไม้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของจามารีดิ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังหาที่พึ่งพาในความฝัน จามรีรีบกระ
จามรีรีบกระชับตัวน้องไม้ไว้แน่นกว่าเดิม ลูบหลังเล็กๆของเด็กน้อยเบาๆเพื่อปลอบโยน คุณฉัตรครับ จามรีพูดขึ้นในที่สุด ไปนอนที่ห้องผมก็ได้ครับ คืนนี้ผมคงไม่มีเวลาไปเตรียมห้องพักให้คุณ ผมจะนอนกับน้องไม้ที่นี่ ไม่ล่ะ เขาตอบทันที น้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น เดี๋ยวผมช่วยดูเด็กด้วย นอนด้วยกันที่นี่เลย จามรีหันมามองฉัตรกวี สีหน้าของเขาฉายแววลังเล แต่มันจะไม่สะดวกนะครับ คุณอาจจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืน ก็สลับกันนอน ฉัตรกวีตอบอย่างรวดเร็ว พร้อมก้าวเข้ามาในห้อง ใบหน้าของเขาแสดงความมุ่งมั่นที่ยากจะปฏิเสธ อีกอย่างคุณดูเหนื่อยแล้ว ผมจะช่วยคุณ จามรีจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวอย่างยอมแพ้ งั้นตามใจคุณครับ แต่เตียงเล็กแค่นี้ ผมว่าคุณคงต้องนอนพื้น ฉัตรกวีหัวเราะในคอ ไม่เป็นไร ผมนอนพื้นได้ จามรีจัดการปูผ้าห่มบางๆ บนพื้นให้ฉัตรกวี ขณะที่ตัวเองนั่งลงบนเตียงเล็กๆ พร้อมอุ้มน้องไม้ที่ตอนนี้สงบลงในอ้อมแขน ฉัตรกวีนั่งอยู่บนพื้นพิงผนัง ดวงตายังคงจับจ้องภาพจามรีและน้องไม้ ที่ดูเหมือนภาพครอบครัวเล็กๆ ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณทำแบบนี้ทุกคืนเลยเหรอครับ เขาถามขึ้นในที่สุด น้ำเสียงเบาลงกว่าปกติ จามรีพยักหน้า ก็ไม่ทุกคืนหรอกครับ ปกติไม้จะหลับง่ายกว่านี้ แต่วันนี้อาจเพราะระบมแผล ระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งเงียบๆ เสียงลมหายใจของน้องไม้ที่หลับสนิททำให้ห้องดูสงบลง ฉัตรกวีที่นั่งอยู่บนพื้น มองจามรีด้วยสายตาที่แปลกไป คุณเคยคิดบ้างไหม เขาเริ่มพูด ดวงตายังคงจับจ้องไปที่จามรี ว่าการแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว มันหนักเกินไปบ้าง จามรีเงยหน้าขึ้นมามองเขา ผมไม่ได้แบกคนเดียว ผมมีคนรอบข้างที่ช่วยเหลือผม แล้วตัวคุณล่ะ ฉัตรกวีถาม น้ำเสียงต่ำและหนักแน่น มีใครช่วยดูแลคุณไหม คำถามนั้นทำให้จามรีนิ่งไป เขาเบือนสายตาลงมองน้องไม้ในอ้อมแขน ก่อนจะตอบเสียงเบา ผมดูแลตัวเองได้ครับ อ๋อ ดูแลตัวเองได้จากการถูกไล่ยิงเมื่อ3 ปีก่อนนะเหรอ เสียงของฉัตรกวีดังขึ้นเบาๆ แต่ทุกคำชัดเจนพอจะทำให้บรรยากาศในห้องเงียบกริบ จามรีที่กำลังกล่อมน้องไม้อยู่ชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาเหลือบมองฉัตรกวีแวบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาแนบสายตากับเด็กน้อยในอ้อมแขน อ๋อ เรื่องเมื่อ3 ปีก่อนเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เรื่องเล็กๆ เขาพูดพร้อมกับโอบกอดน้องไม้ให้กระชับขึ้น เอนตัวไปมาเบาๆ ราวกับว่ากำลังใช้เด็กน้อยเป็นเกราะกำบังความจริงบางอย่างที่เขาไม่อยากเปิดเผย ฉัตรกวีเอนตัวเข้าไปใกล้ ดวงตาคมกริบจ้องมองจามรีอย่างไม่วางตา เรื่องเล็กๆเหรอ เขาทวนคำ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กจริง ทำไมถึงได้มีคนพูดถึงมันกันทั้งวงการ จามรีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ วงการที่ว่าคงหมายถึงวงการซุบซิบนะครับ คนชอบเติมแต่งเรื่องราวให้มันดูน่าตื่นเต้นมากกว่าความจริง งั้นคุณก็คงไม่ได้ถูกยิงจากเรื่องงาน ฉัตรกวีถามต่อ ราวกับจะบีบให้จามรียอมตอบความจริง เปล่าครับ จามรีตอบอย่างไม่ลังเล มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นเอง แม้จามรีจะปฏิเสธอย่างแข็งขัน แต่ดวงตาของเขาที่มองไปที่เด็กน้อยฉายแววบางอย่างที่ฉัตรกวีจับสังเกตได้ เข้าใจผิดขนาดถูกยิงเลยเหรอครับ คุณจาม นั่นมันต้องเป็นความเข้าใจผิดที่น่ากลัวมากๆ แน่ๆ จามรีหลุดหัวเราะเบาๆ แต่แววตาไม่ได้มีความตลกขบขันตามคำพูด ผมไม่อยากรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนะครับ มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึง หรือเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรที่คุณไม่อยากให้ใครรู้ ฉัตรกวีโยนคำถามที่ดูเหมือนไม่ใส่ใจ แต่ความจริงจงใจทุกคำ